Good morning, student two. Welcome to English class. Today is on Thursday, the tenth of February twenty twenty-two. This is the third period between eleven to twelve o'clock in the morning. By teacher นิภาพร เหล่าอิน วัดศรีประชาสรรค์ Municipality School หนองเบน Sub-District Municipality เมือง District นครสวรรค์ Province สวัสดีนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ แล้วนะคะ มิกกี้เมาส์แล้วก็มินนี่เมาส์อ่านหนังสือนะคะ หวังว่านักเรียนจะอ่านหนังสือขยันเรียนเหมือนมิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์นะคะ วันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ เราไปเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษกันค่ะ Let's go. Look at this picture. ดูภาพนี้นะคะ ผู้หญิงเนาะเอวบางร่างน้อยนะคะกำลังเต้นรำอยู่นะคะ นักเรียนมาดูประโยคของ A และ B A ถาม B ตอบนะคะ A ถามว่า What is she doing? What is she doing? นะคะคำว่า she นะคะ she เปลี่ยนละ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูใช้คำว่า he he คือเขาผู้ชาย ถ้าเป็นเขาผู้หญิงให้ใช้ she ให้นักเรียนนึกถึงแม่ชีเอาไว้นะคะ แม่ชีก็คือผู้หญิงนะคะ และถาม she ก็ต้องตอบ she นะคะ She is dancing. She is dancing. เธอกำลังเต้นรำอยู่นะคะ ถ้าเติม ing ข้างท้ายปุ๊บมีพละมีพละกำลังขึ้นมาทันทีหรือจากที่เต้นเฉยๆนะคะ กลายเป็นกำลังเต้นนะคะ ประโยคที่ลงท้ายด้วย ing แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เห็นเห็นอยู่เนี่ย ถามเลยนะคะว่า เอ๊กำลังทำอะไรอยู่นะ อ๋อ กำลังเต้นรำนะคะ โอเค look at this picture. ดูภาพนี้นะคะกำลังถือไมโครโฟนร้องเพลงนะคะ ผู้หญิงนะ เอวบางร่างน้อยนะคะ รองเท้า ประโยคค่ะ หายไป วันนี้ขอหายไปสามช่องนะคะ ครั้งที่แล้วนักเรียนหลายคนเก่งมากนะคะ เขียนมาถูกต้องเลยนะ แต่อย่าลืมนะคะคำที่อยู่หน้าประโยคต้องใช้พิมพ์ใหญ่ บางคนยังครึ่งบรรทัดมาแบบตัวเท่ากับตัวต่อไปเลยอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นพิมพ์เล็กนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ อ่ะ A ถามว่าอย่างไรคะ What is ตึ๊ด Doing เติมคำที่หายไปนะคะ B ตอบค่ะ is แล้วก็ตึ๊ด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 อืมยาวเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมคำกริยาที่มีพละกำลังให้ครูหน่อยค่ะ จำได้นะ ถ้าจำไม่ได้ยังไงคะ ลองไปย้อนดูคลิปวิดีโอครั้งก่อนนะคะอ่ะ homework การบ้านค่ะ วันนี้มีการบ้าน Write the date เขียนวันที่ลูก Today is on Thursday, the tenth of February twenty twenty-two. ภาพบนนะคะ ประโยคด้านบนที่เป็นกำลังทำอะไรกำลังเต้นรำนักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดู ส่วนการบ้านที่ให้เขียนวาดภาพเล็กน้อย ถือไมโครโฟนนี่นะคะ แล้วก็ประโยค A กับ B ที่หายไป เขียนประโยคมาให้สมบูรณ์นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ See you again tomorrow. Goodbye.